ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ค่ะงานก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เริ่มทำพิธีแล้วค่ะ ได้พูดคุยกับพิทัศน์เมื่อกี้นะคะบอกว่า
ติสรณคมานังนิธิตัง
ทำบุญนะคะให้กับหลวงปู่สวงและก็หลวง ตาเป่าหลวงปู่เปาด้วยนะคะ
ปาณาติปาตาเวระมณ
ทำพร้อมกันเลยนะคะในวันนี้นะคะวันครบรอบ
ีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ละสังขาร ของหลวงปู่สวงนะคะที่ กระท่อมบ้านดุลนะคะ
อทินนาทานาเวระมณ
ตำบลอโพนอำเภอเบอร์เชษจังหวัดสุรินทร์นะคะพิกัดนะคะ
ี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
บ้านดุล ตำบลอโพนอำเภอเบอร์เชษจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ค่ะแล้ววันนี้ก็จะมีการ ขึ้นว่าวใหญ่ด้วยนะคะที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะอันนี้พี่ทัศน์ทำเองกับมือเลยนะคะ แล้วก็ให้พี่เล็กเป็นคนเขียนนะคะ
มุสาวาทาเวระมณี ภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังเจวะ ทิ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ
สวัสดีค่ะพี่ทัศน์
ครับสวัสดีครับผม
จ้าไปอะไรเนาะแปะรายชื่อผู้ขึ้นเบ้าป่ะจ้ะ
แต่รายชื่อครับ ครับ
อ๋อ อันนี้เหมือน
แล้วก็มี FC ฝากไว้นานแล้ว400ก็ขึ้นให้ แล้ววันนี้
อ๋อขึ้นในวันนี้
ครับ
วันครบรอบของหลวงปู่สวงเนาะ
วันครบรอบ ครับ
ค่ะวันละสังขาร
แต่ พอดีเขาไม่ได้บอกชื่อผมเลยอธิษฐานบอกหลวงปู่ว่า FC ที่ฝากเงินไว้400ก็ได้ขึ้น500ได้ขึ้นไว้ให้หลวงปู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ครับ ก็ถ้าได้ดูคลิปอยู่ก็ได้ขึ้นแล้ววันนี้วันครบรอบ
ค่ะคลิปของอันนี้คือมีสองคนเนาะ
ครับ
มีสองช่องนะคะมาวันนี้นะคะเนาะอันนี้คือแอดมินีนะคะ
ครับ
อันนี้คือ 880อะไรเนาะ
อันนี้ เลขน้องภูมิ
น้องภูมิเหรอ
อยู่ๆเขาก็ไม่เขียนให้ 8880 ครับเขียนเองเขาเขียนชื่อเขาเลย
อ๋อเขาเขียนเองเลยป่ะคะ โอ้ 880เบิ้ลมาอีกแล้ว
ครับ 880 ครับเบิ้ล แต่ถ้า อันนี้ก็ขอเช็คนิดนึงเนาะถ้าผมน้องภูมิเขียนให้880ผมก็จะเอา88เป็น16ก็คือ160 ครับ
160 อืมค่ะ อันนี้เลขน้องภูมินะคะ
นั้นก็ เมื่อคืนหลวงตาเปาเอาเงิน500มาให้ผม
บอ
ครับ500ผมก็เลยเขียน 450เพราะ
500
ไอ้น้องที่มาจากสมุทรปราการ มานอนตรงนี้ ไม่รู้มาจากไหน สี่ตัวมานอนอยู่สี่มุมเลย1 2 3 4ผมก็เลยจับสี่ตัวมาลงข้างหน้า500ก็ตัดศูนย์ออกหนึ่งเป็น450พอหลวงตาเปาเอาเงิน500มาให้เมื่อคืน
อ๋อพี่ฝันเห็นหลวงตาเป่า
ครับ ครับท่านเอาเงินมาให้500บอกว่าช่วยทำบุญ
อ๋อ
ครับอันนี้ก็แล้วแต่ น้องใครจะเชื่อก็เชื่อก็ไม่เชื่อก็แล้วแต่
ค่ะ
ผมเห็นหลวงตาเปามาจริงๆครับเมื่อ้คืน
โอ
พอปกติวันละสังขารท่านก็จะมาทุกปี
ใช่ค่ะแต่
แต่ปีนี้ท่านก็
มรณะแล้ว
ครับก็อีกสักนิดหนึ่งก็จะได้ขึ้นว่าวถวายหลวงปู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังต่อกันไม่เสร็จยัง
อยู่แต่เรามองไม่เห็นแค่นั้นแหละ เพราะน้องที่มานอนตรงนี้
ทยอยต่ออยู่นะครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับ
ไม่เห็น นั่นใช่ไหมหลวงตาเปาดึงลม
ครับสำหรับท่านใดที่มาและยังไม่ได้ทานข้าวนะครับมีโรงทานอยู่นะครับ ก็โรงทานวันนี้ก็ขนมจีนน้ำยาของคุณลุงสมายศรีสุขนะครับ
อันนี้ นะคะ 450 เด้อนะคะ
แล้วก็คณะ ส่วนข้าวมันไก่ก็จะเป็นของคุณแม่เชียนสุภาใส
พี่ทัศน์ก็ว่านะคะ
พร้อมลูกหลาน แล้วก็เป็นขนมข้าวหลามก็
หลวงตาเป่านะคะเอาเงินมาให้นะคะ
พี่พอดีไม่ได้แจ้งชื่อก็เลยจำชื่อ
500 บาทก็เลยเขียนเป็น 450นะคะ
ท่านไม่ได้เมื่อกี้ก็แจก
3ตัวเลยนะคะ
ข้าวหลามแล้วก็ขนมกล่องเป็นขนมเค้ก
จีดาวลงต้านะ
เนาะลมพัดเลย
นะครับก็ขอบคุณ
ลมพัด
เจ้าภาพทุกๆท่านนะครับเจ้าภาพโรงทาน
จ้ะลมเนาะ
เวลาพูดถึงหลวงตาเปาลมก็จะมา
ที่มาร่วมบุญ ถวายโรงทานวันนี้ทุกคน
จ้ะ
ครับ
ได้อิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจอิ่มท้องนะ
มาแล้วรอบหนึ่งรอบสองเนาะ
ครับ
ครับก็ขอบคุณ
เวลาพูดถึงอย่างเมื่อกี้พูดถึงหลวงตาเปาปุ๊บอันนี้หลุดปุ๊บ
ทุกท่านนะครับที่มาร่วมบุญวันนี้
จ้ะ
ครับเมื่อกี้พูดถึงหลวงตาปุ๊บว่าวก็ลงปุ๊บ
แล้ว จ้ะแล้วก็มีลมด้วยเนาะ
ครับ ครับมีลมมาด้วย
2 รอบแล้วนะคะ
สองรอบ
มีลมมา2 รอบแล้วนะคะ
ตาผมก็ทำบุญให้หลวงตาแล้ว 500
ครับพอดีมีคุณพี่ที่มาจากทางโคราชนะครับ
จ้ะ
จากปากช่องเอาไก่ตัวใหญ่หนึ่งคู่นะครับมาถวายหลวงปู่ครับก็ให้ถอยรถเข้ามาเลยครับเพราะว่าหนัก
อ๋อเนี่ยก็ ปลารัดนะคะ
ครับก็ขอแรง
ปลารัดต่อหางว่าว
ท่านสุภาพบุรุษนะครับ มาช่วยยกไก่ลงที่หน้าศาลาด้วยนะครับเพราะว่าไก่ตัวใหญ่มาก
ต่อหางว่าวแล้วก็ทำโรงทานด้วยนะคะในวันนี้นะคะ ปลารัดแล้วก็ลุงหมายนะคะ วันนี้ก็แห่ว่าวนะคะไป
ครับทุกท่านที่ได้ต่อหางว่าวตอนนี้ก็ว่าว
ขึ้นถวายให้กับหลวงปู่สวงนะคะที่ต้นจบกนะคะ
ได้ขึ้นไปที่ต้นจบกแล้วนะครับ ก็จะทำพิธีขึ้นหางว่าวพร้อมๆกันนะครับ ขึ้นว่าวถวายหลวงปู่พร้อมๆกันนะครับ ก็เชิญนะครับท่านที่อยู่ทางกระท่อมทางศาลาบายทุกเจียก็แล้วแต่นะครับ ก็มาที่ต้นจบกใหญ่ได้เลยนะครับพร้อมที่จะขึ้นว่าวถวายหลวงปู่สวงได้เลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนเด้อ
จ้านี่เด้ตัวเลข
เดี๋ยวให้ถ่ายก่อนจะเอาลงอีกนิดน้อยนึงเอาลงนิดนึงจ้ะ
เอาลงอีกด้านนู้นก็มี อันนี้เลข
พี่ทัศน์ฝันเห็นหลวงปู่เป่าหลวงตา
หลวงตาเปา
ฮะ
เป่าให้แบงค์ร้อยให้
เนี่ยครับ
ไหน
แบงค์500 ตัวนี้
ให้แบงค์ 500
ให้ฝัน
พี่ทัศน์ฝัน
โอ้ 450
จ้ะ เลขฝั่งโน้น880เลขน้องภูมิ
นี่ฮะ
นี่ค่ะ จ้า
450เนื้อฮะ
450
450
ขยับมานี่หน่อยครับเดินหน้าหน่อยครับเดินหน้าหน่อยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทธิโกมหาลาโภอหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะวิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุ
ดึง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 ช่วยกันดึง เราจะได้ขึ้น
ขึ้นได้สวยมากเลยเนาะไม่มีการติดขัดเลยค่ะ ค่ะว่าวนะคะก็ขึ้นได้แบบ
ลมก็มาพอดีเลย
ลมมาพอดีนะคะ ขึ้นได้สวยนะคะ
16 35 12 35นะครับ ถึงยอด 12 35 ถึงยอด 12 35นะครับโอ้36ไม่ใช่35
อ๋อน้ำจีนลุงไม้นะคะ
อันนั้นก็เอาไปแล้วไม่ใช่หรอเขาฉันไม่ได้
สวัสดีค่ะคุณลุง คุณลุงตักน้ำยา
ครับ
น้ำยาอะไรเนาะค่ะลุง
น้ำยาไก่ครับตัวนี้
ไก่
ครับ อร่อยนะนี่
ลงทานจ้ะลงทานเนาะค่ะเนาะ
ทานด้วยกันไหม
จ้า
เร็วค่ะด่วนค่ะ
มาเลยมาเลยจ้ะ
ผมก็ด่วนเหมือนกันแต่ผมมันเก้งๆกลางๆ
ค่ะท่านใดที่นะคะอยากกินขนมจีนของลุงไม้นะคะก็เชิญได้นะคะที่กระท่อมละสังขารบ้านรุ่นนะคะ ทำโรงทานนะคะวันนี้นะคะขอให้ลุงนะคะแล้วก็ครอบครัวของลุงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะได้บุญเยอะๆนะคะรวยๆนะคะขายลอตเตอรี่ก็ขอให้ขายดี ค่ะน้ำส้มดีโด้นะคะโอ้มีน้ำส้มด้วยอันนี้ก็โรงทานเหรอคะพี่ทัศน์
โรงทานของพี่สิริกรครับสองหลัง
อ๋อมีชื่อด้วยเนาะสองลัง
น้ำ ครับ
เอาสอง
น้ำดื่มน้ำส้มแล้วก็มี
พี่สิริกรแสงอรุณนะคะ
เตภวตุสัพพมังคลัง
มีน้ำส้มแล้วก็น้ำดื่มเนาะค่ะ
ครับแล้วก็ ช่วยโรงทานทำกับข้าวด้วย
อ๋อช่วยด้วยเนาะค่ะเนาะ
ภาเวนะสทาโสถีภวันตุ
น้ำส้มมาเลยป่ะคะแล้วก็น้ำบ่
น้ำดื่มด้วยน้ำส้มด้วย
เตภวตุสัพ
ดีโด
ครับดีโด
ราคันตุ
มีทุกอย่างเลยเนาะ
ครับผม
สัพพเทว
จ้ะแสดง
สองลังครับ
ตาสัพพสัง
สองรังฝั่งนู้นด้วยเนาะ
ครับผม
ฆานุภาเว
จ้ะ ค่ะสาธุสาธุบุญด้วยนะคะที่ได้ร่วมบุญนะคะ
โสถีภวันตุเตภวตุสัพ
วันนี้นะคะก็ ท่านใดที่มาได้กินนะคะ
พลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสัง
ได้กินได้ดื่มนะคะก็ขอให้คุณพี่สิริกรนะคะก็
ฆา นุ
ขอให้
ภาเวนะสัทธาโสถีภ
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะที่ได้
ยัง
ทำโรง
วัน
ข้าวมัน
ทาน
ตุเต
ไก่ยังเดินทางมาไม่ถึง
อ๋อข้าวมันไก่ยังเดินทางมาไม่ถึง
ครับข้าวมันไก่ ครับยังมาไม่ถึงไม่รู้เข้ามาได้หรือเปล่า
อ๋อ อู้ทางที่ดีมากเลยพี่หนูยังติด
ครับ
<laughs> จ้ะ เดี๋ยวก็รอข้าวมันไก่อีกด้วยเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีเต็นท์นะคะมีโต๊ะ มีโรงทานเด้อมีที่นั่งดีนะคะท่านผู้ชมคะ ขอให้ ทุกคนทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมนะคะเป็นเจ้าภาพโรงทานในวันนี้นะคะก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะร่ำรวยเงินทองแล้วก็ มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ค่ะขอให้รวยรวยเงินรวยรวยทองคิดสิ่งใดนะคะทำสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะคะ รวยรวยเฮงเฮงนะคะสาธุสาธุจ้า